จักชวนให้พี่เขามาทําที่นี่ดีไหมวันนี้พี่เขาเลี้ยงไอติมด้วยดีค่ะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหมคะมีก๋วยเตี๋ยวกินด้วยพี่พี่สั่งบอกให้บอกให้ชมพี่ว่าพี่สวยสิของซีพี่สวยไหมสวยชมชมพี่ว่าพี่สวยไหมสวย No, <laughs> อย่ต่อยความกีเลยนะนะปู่จะเป็นยังไงต่อไหนน่ากินเนาะก็แม่เดีกว่าผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตุ่มช้อนดีกว่าอันนี้ไม่ให่เอาตุ่มีื่นช้อนดีที่สุดอ่ามารกี้มารกี้อร่อยไหมคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากจะเปิดที่ ไปซี่ช้อนตากโอ้โหดูเจ้านี้อร่อยแท้สกายอร่อยไหมคะโอ้โหที่อะไรกโอ้โหตักกันเองเลยค่ะโอ้โหเกี้เจ้าจ๊ะอันนี้คือท่าอะไรจ๊ะครับอร่อยมากเลยค่ะคุณเจฟไปเปิ้นต่อเลยไหมครับไหนนะครับว่าไงนะครับ ปจ้าม,มันเอารยเกินเป็นต่อได้ไหมครับได้ครับอกกโอ้โไปเลยครับไปเลยครับ